ครับตอนนี้เราจะมาท่องโน้ตเพลงชาติไทยกับปปนะครับปห้านะครับเราจะฝึกวันนี้เป็นวันฝึกวันแรกนะครับ อาจจะเขารู้เขาลวงจักหน่อย <laughs> อาจจะไม่ไม่เข้าที่เข้าทางใช่ไหมอ่าตั้งใจนะครับบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ห้องไหนที่ว่างเราจะนับเป็นหนึ่งสองหรือถ้าว่างห้องเดียวเราก็จะนับเป็นว่างนะครับโอเคเนาะอ่าเริ่มครับบรรทัดที่หนึ่งหนึ่งสองโดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมีหนึ่งสองเลโดลาซอนลาทีโดโด โดเลมาที่ใช่โดมีกระดอกโดมีโดเลเอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ แทนเอาใหม่คัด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 นะครับเอาใหม่เอาใหม่บรรทัดที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองโดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมีหนึ่งสองเลโดลาซอนลาทีโดมีโดเรโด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 มีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนว่างมีมีฟามีเรว่างเรมีเรมีโดโดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนหนึ่งสองซอนลาทีซอนเรว่างลาทีลาว่างซอนซอนลาซอนฟาเรว่างฟาลาซอนมีโดโดโดมีเรเรเรลาทีลาซอนหนึ่งสองโดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมีหนึ่งสองเลโดลาซอนลาทีโดมีโดเรโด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 ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ วันแรกนะครับวันนี้อันนี้วันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวันต่อไปวันที่สองวันที่สามว่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือ <laughs> กว่าเก่านะครับตามนั้น